ข้าวต้มสำหรับผู้ป่วยโรคไตจะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ วันนี้ค่ะหมอจะนำเสนอเมนูข้าวต้มนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ เวลาเราจะเริ่มทำเมนูต่างๆค่ะ เรามีความจำเป็นจะต้องรู้ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวหมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังค่ะ สองอย่างแรกก่อนที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือโปรตีนที่ต้องจำกัด แล้วก็พลังงานที่เพียงพอในแต่ละวันว่าจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ วันนี้หมอก็จะสมมุติว่าหมอจะทำอาหารให้ผู้ป่วยผู้หญิงนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ จี เอฟ อาร์ เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะด้วยนะคะ ก็คือเป็นไตระยะสองค่ะ คนไข้สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ หนัก หกสิบ กิโลกรัมค่ะ ข้อแรกที่เราควรจะต้องรู้นะคะ ก็คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะ เราจะใช้ส่วนสูงค่ะ ลบหนึ่งร้อยห้านะคะ ในผู้หญิงก็จะได้ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็ข้อสองก็ต้องรู้ว่าโปรตีนที่ควรจะทานเป็นเท่าไหร่นะคะ ผู้ป่วยรายนี้ค่ะ เป็นไตระยะสองนะคะ โปรตีนที่ควรจะทานก็คือ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดคิดปริมาณโปรตีนน้อยที่สุดเลยก็คือ ศูนย์จุดแปด คูณ ห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ กรัมต่อวัน ถ้าเกิดคิดมากสุดนะคะ ก็คือโปรตีน หนึ่ง กรัม คูณน้ำหนัก ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ กรัมต่อวัน ดังนั้นสำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็คือโปรตีนที่จะทานได้คือ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวันนะคะ ข้อต่อไปที่จำเป็นจะต้องรู้ก็คือพลังงานค่ะ จะต้องเพียงพอด้วยนะคะ ก็จะใช้น้ำหนักที่ควรจะเป็นคูณ สามสิบ เนื่องจากว่าอายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ท่านใดที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ก็จะใช้น้ำหนักที่ควรจะเป็นคูณ สามสิบห้า นะคะ ดังนั้นตัวเลขที่เราจะต้องรู้ก็คือ สอง ตัวเลขนี้นะคะ โปรตีนที่สามารถทานได้ หนึ่ง วันก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม แล้วก็พลังงานต้องทานให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ พอมาถึงขั้นนี้นะคะ เราก็จะมาจัดเมนูกันค่ะ แบ่งเป็นอาหารสามมื้อเนี่ย เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ โดยเมนูแรกที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็คือข้าวต้มกุ้งกับผัดผักค่ะ ในส่วนของข้าวต้มกุ้งก็จะมีข้าวสวยนะคะ กุ้ง น้ำมัน ส่วนผัดผักก็จะมีผักกับน้ำมันนะคะ เวลาเราจะคิดในส่วนนี้นะคะ ก็คือจะดูว่า ข้าวสวยค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ จะให้โปรตีน สอง กรัม ดังนั้นข้าวสวย สอง ส่วนจะให้โปรตีน สี่ กรัมนะคะ กุ้ง หนึ่ง ส่วนจะให้โปรตีน เจ็ด กรัมนะคะ น้ำมันไม่ให้โปรตีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของพลังงานนะคะ ข้าวสวยหนึ่งส่วนค่ะ จะให้พลังงาน เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ดังนั้นข้าวสวยสองส่วนก็จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ กุ้งหนึ่งส่วนก็จะให้พลังงาน เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ น้ำมันหนึ่งส่วนให้พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ น้ำมันสองส่วนก็จะให้พลังงาน เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ในส่วนของผัดผักนะคะ ก็คิดเหมือนกันเลยนะคะ ผักหนึ่งส่วนค่ะ ให้โปรตีน หนึ่ง กรัมนะคะ ผักจะให้โปรตีนด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันไม่ให้โปรตีนนะคะ ผักหนึ่งส่วนจะให้พลังงาน ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็น้ำมันหนึ่งส่วนค่ะ ให้พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ เราใช้น้ำมันสองส่วนก็จะได้พลังงาน เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ในมื้อเช้านะคะ ก็จะให้ทานเป็นผลไม้ด้วยนะคะ หนึ่งส่วนจะให้โปรตีน ศูนย์จุดห้า กรัมค่ะ แล้วก็ผลไม้หนึ่งส่วนก็จะให้พลังงานประมาณ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาบวกกันนะคะว่าโปรตีนในมื้อเช้านะคะ ก็เอาตัวเลขค่ะบวกกัน ก็จะได้โปรตีนเป็นเท่านี้กรัมนะคะ ได้พลังงานเป็นเท่านี้กิโลแคลอรี่เป็นต้นนะคะ หมอขออนุญาตให้ดูในมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น ซึ่งเดี๋ยวอาจจะให้ดูในวิดีโอต่อจากนี้นะคะ ก็คือเป็นข้าวผัดหมูกับข้าวแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ในข้าวผัดหมูกับข้าวแกงจืดวุ้นเส้นค่ะ ลักษณะการคิดปริมาณโปรตีนต่อวันแล้วก็พลังงานค่ะ จะเหมือนกันเลยนะคะ สุดท้ายเราก็จะใช้โปรตีนในแต่ละช่องค่ะ บวกกันนะคะ ซึ่งค่าก็จะใกล้เคียงกับปริมาณโปรตีนที่ควรจะได้รับ แล้วก็พลังงานที่ควรจะได้รับต่อวันค่ะ ดังนั้นเราต้องอามี plan ของมื้ออาหารทั้งสามมื้อนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาปรุงกันซิว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับตอนแรกก็คือการเตรียมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปสำหรับผู้ป่วยไตค่ะ ในผู้ป่วยไตรายนี้ก็เป็นผู้ป่วยไตระยะที่สองนะคะ หมอก็แนะนำว่าอาจจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ เป็นเนื้อหมูที่ไม่ติดมันค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ไปในน้ำสะอาดนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ อันนี้เราก็จะได้น้ำซุปแล้วนะคะ หลังจากนั้นตรงเนื้อหมูเนี่ยเราต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นก็จะต้องนับเป็นโปรตีนด้วยนะคะ ดังนั้นพอต้มเนื้อหมูเสร็จเราเอาออกนะคะ ส่วนในเรื่องของผักนะคะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ เป็นไตระยะสองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของโพแทสเซียมสูงนะคะ ดังนั้นอาจจะใช้เป็นการต้มน้ำที่จากผักด้วยก็ได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดค่ะที่เป็นไตระยะหลังๆแล้วนะคะ เช่นไตระยะ สาม บี ขึ้นไปค่ะ น้ำที่เป็นน้ำต้มผักอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ยิ่งผักในกรณีนี้นะคะ ก็จะมีแครอทด้วยนะคะ แครอทก็จะเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง อันนี้ก็จะต้องระวังนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะให้ได้ค่ะ เมื่อน้ำซุปเดือดนะคะ เราก็ใส่กุ้งนะคะ กุ้งหนึ่งหน่วยเนี่ยก็คือประมาณ สามถึงห้า ตัวค่ะ แล้วเราก็รอสักพักหนึ่งนะคะ รอจนกุ้งที่เราต้มไว้อะค่ะ สุกดีค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการช้อนฟองเป็นระยะได้นะคะ สักพักหนึ่งก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ โดยข้าวสำหรับที่เราคำนวณไว้นะคะ ก็คือ สอง ทัพพีค่ะ จากนั้นก็รอนะคะ รออีกสักพักหนึ่ง สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราจะยังไม่มีการเติมเครื่องปรุงใดๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้รอจนกว่าเราใกล้ที่จะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ การปรุงอาหารมักจะแนะนำให้ปรุงเป็นในช่วงสุดท้าย เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราปรุงซอสปรุงน้ำปลาในช่วงแรกอะค่ะ กลิ่นเขาจะระเหยออกก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะความเค็มน้อยลงนะคะ ดังนั้นเราจะรอจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีการหยอดซอสหรือน้ำปลาต่อหนึ่งมื้ออาหารค่ะ ก็แนะนำว่าไม่ควรจะเกินหนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตักเสิร์ฟกันค่ะสำหรับเมนูข้าวต้มนะคะ ถ้าเกิดท่านใดต้องการจะลดโซเดียมให้ได้มากๆนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะช้อนทานเป็นแต่ตรงที่เป็นเนื้อนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เป็นข้าว เป็นกุ้งนะคะ แต่ว่าตรงน้ำข้าวต้มค่ะ ก็คือเลี่ยงที่จะไม่ทานค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือใส่ผักค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูต่อไปสำหรับอาหารมื้อเช้านะคะ ก็คือผัดผักค่ะ ขั้นแรกก็เปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันของวันนี้นะคะ ก็คือสองส่วน คือสองช้อนชาค่ะ รอน้ำมันร้อนสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนสักพักหนึ่งอะค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวสักพักหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ผักตามลงไปเลยนะคะ สำหรับผักวันนี้ก็คือผักหนึ่งส่วนนะคะ เวลาเราดูเรื่องของผักหนึ่งส่วนค่ะ คือผักหนึ่งทัพพีนะคะ ผักหนึ่งส่วนเนี่ยหมายถึงผักสุกหนึ่งทัพพีนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องดูนะคะว่าผักที่ทำอะค่ะ สามารถที่ว่าหลังผัดหลังทำอาหารแล้วค่ะ จะหดลงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเป็นผักเช่นเป็นกะหล่ำปีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะหดเยอะ อันนี้อาจจะต้องเตรียมสองทัพพีนะคะ ก็จัดจานได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูอาหารเช้าค่ะ ดังนั้นในเมนูของอาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ก็คือข้าวต้มกุ้งนะคะ ทานคู่กับผัดผักค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้อยู่อีกหนึ่งส่วนนะคะ
พอมาถึงมุมนี้นะคะ ก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ตัวเลขจะค่อนข้างเยอะนะคะ หมอยังคิดว่าในวิดีโอแรกๆที่หมออทำให้เห็นภาพในลักษณะนี้ค่ะ อาจจะเป็นความยุ่งยาก อาจจะเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ โดยทั่วไปค่ะในลักษณะแบบนี้จะมีการสอนแล้วก็จะมีการลงรายละเอียดเป็นรายบุคคล เวลาที่คนไข้แค่เพียงหนึ่งคนนะคะ ไปหาคุณหมอหรือว่าไปหาคุณพยาบาลหรือว่านักกำหนดอาหารนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการบอกกับคนไข้หรือว่าญาติก็คือจะเหมาะสำหรับคนไข้แค่เพียงแทบจะเป็นคนเดียวคือคนนั้นจริงๆใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนทั่วไปหรือว่าคนไข้โรคไตท่านอื่นๆนะคะ ที่ท่านอาจจะมีลักษณะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าส่วนสูงหรือว่าค่าไตค่ะ ไม่เหมือนกับผู้ป่วยท่านนี้นะคะ ท่านสามารถเรียนรู้ในวิดีโอที่หมอเคยเล่าให้ฟังนะคะ อาจจะหลายวิดีโอนิดนึงใช้เวลาทำความเข้าใจนะคะ หมอเคยเจอผู้ป่วยนะคะ ที่บังเอิญเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็บอกว่าศึกษาความรู้จากวิดีโอที่หมอเล่าให้ฟังนะคะ ฟังหลายรอบเหมือนกันนะคะ สุดท้ายพอหมอถามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่คนไข้ควรจะรู้ค่ะ คนไข้ตอบได้เกือบหมดเลยนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าในองค์ความรู้ที่ท่านใช้เวลาเหล่านั้นนะคะ จะเป็นประโยชน์กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นยังไงขั้นตอนตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญ และหมอคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับท่านเป็นรายบุคคลมากที่สุดนะคะ รวมทั้งเทคนิคหรือว่าขั้นตอนการทำอาหารในแต่ละอย่างในวิดีโอค่ะ หมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ แม้ว่าท่านจะมีข้อมูลไม่ตรงกับข้อมูลในคนไข้ที่หมอเล่าให้ฟังค่ะ สามารถที่จะนำวิดีโอไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวท่านได้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านสามารถทำให้ได้ละเอียดให้ได้เหมาะสมกับตัวท่านเองให้ได้มากที่สุด อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านได้มากที่สุด รวมทั้งก็จะมีเมนูที่ทานได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ในวิดีโอต่อไปหมอจะพูดถึงขั้นตอนการทำอาหารมื้อกลางวันนะคะ นั่นก็คือข้าวผัดค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างค่ะ ในสำหรับวิดีโอนี้นะคะ หมอจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ